ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม วันนี้เรามาชมเหรียญเอราวัณพันล้านสามนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์นะครับ เป็นพระเกจิ ชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ เปิดองค์นี้แล้วครับ โอ้โห นี่เนื้ออะไร นี่แกะไปแล้วครับ นี่แกะไปแล้วนะฮะ ดูด้านหลังนะครับผม สวยมากครับ ด้านหลังคมมากครับผม เป็นหลังเป็นช้างสามเสียนนะครับ เอราวัณพันล้านนะครับ มีเลขโค้ดครับ โค้ดที่หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งเจ็ดแปด ต่อโค้ดสารานะครับ แล้วก็โค้ดรวย โค้ดรวยตรงนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ โค้ดรวยนะครับ นี่โค้ดสารานะครับ โอ้โห ด้านหน้าครับผม เป็นเนื้อปอกลูกปืนครับ ผิวรุ้ง ลงยา สวยมากครับ พื้นคุยพื้นนะครับ ลงยาพื้นเขียว หนกแดงครับ ด้านบนนี้เป็นน้ำเงินนะฮะ ลงจีวรไม่ล้นเลยครับ งานนี้สุดยอด สวยจริงครับ แต่พี่ๆท่านไหนสนใจก็เช่าบูชานะ สอบถามได้นะครับ ทักมาได้ เดี๋ยวผมจะฝากไลน์ไว้ให้นะครับ ทักไลน์ได้ครับ รบกวนพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม จะมีคลิปใหม่ๆมาลงพระใหม่นะครับ มีพระใหม่มาลงให้ชมนะครับ เอราวัณพันล้านนะครับ สวยๆครับผม อันนี้แค่บางส่วนนะครับ ที่ยังมียังไม่แกะก็มีนะฮะไม่ไม่ได้ไม่เปิดโชว์ ดูเนื้อนี้ฮะ หมายเลข สองสองแปด เหรียญเอราวัณพันล้านนะครับ เนื้อโอ้โห เนื้ออะไรเอ่ย โอ้ย เนื้อทองแดงอาบเงินครับ โอ้โห สวยมากครับผม แดงอาบเงินลงยาครับ ยาแดง พื้นเขียวขอบแดงนะครับ จีวร สวยมากครับ ทองแดงอาบเงินนะฮะ สุดจัดปลัดบอกจริงครับ เดี๋ยวยังไง โอ้โห สุดยอดครับ ผมสวยฝากพี่ๆด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe แจ้งเตือนนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ ส่วนคลิปนี้ ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ